ดวงชะตาเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นเดือนที่ดวงปลดล็อกยกระดับความรวยนะครับเรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดาวการเงินเนี่ยมีพลังเป็นอย่างมากนะครับแน่นอนครับคุณจะมีข่าวดีในเรื่องของเงินทองเข้ามานะครับใครที่รอคำตอบบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินอยู่นะครับเช่นอาจจะรอเงินส่วนแบ่งรอลูกหนี้จะมาจ่ายเงินให้กับเรานะครับหรือว่ารอเงินที่เป็นเรื่องของพวกผลตอบแทนคอมมิชชั่นอะไรทั้งหลายนะครับในเดือนเมษายนนี้ครับหลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยดวงดาวการเงินของคุณเนี่ยมีพลังในทางที่ดีเข้ามานะครับทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวยในทางที่ดีหรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับกรกฎเนี่ยดี2เด้งเลยในเรื่องการเงินก็คือทั้งเรื่องรายได้และก็เรื่องโชคลาภนะครับก็มีเข้ามาให้ลุ้นเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่เรื่องของการทำงานนั้นนะครับราศีกรกฎก็เป็นราศีที่จะมีตัวช่วยมีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามานะครับอะไรที่ทำให้งานของคุณเคยติดขัดเคยเป็นอุปสรรคไปก่อนหน้านี้นะครับในเดือนเมษาเนี่ยมันจะมีเหมือนคนมาช่วยเคลียร์ช่วยจัดการนะครับหรือความราบรื่นในการทำงานจะมีเข้ามามากขึ้นหรือบางคนนะครับอาจจะมีการเรียกว่ามี partner มีหุ้นส่วนนะครับมาร่วมหุ้นลงทุนมาทำงานด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับก็จะเป็นจังหวะที่ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะฝากเตือนเล็กน้อยนะครับในเรื่องของความรักนะครับในเดือนนี้ก็ต้องพยายามนะครับอย่าไปใช้อารมณ์นะครับมากจนเกินไปนะครับอะไรที่เรียกว่าคุยกันได้ค่อยๆคุยกันนะครับหรือบางทีความรักของคุณนะครับมันอาจจะมีเรียกว่าปัญหาเล็กๆแต่ว่าเรื่องเล็กเนี่ยมันมีสิทธิ์กลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องใช้สติในเรื่องของความรักทั้งคนโสดหรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่แล้วเนี่ยให้มากเป็นพิเศษครับดวงชะตาเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับเป็นราศีที่ดวงปังมีชื่อเสียงนะครับต้องย้ำว่าจังหวะดวงดาวประจำราศีคุณนะครับมีพลังมากนะครับโดยเฉพาะช่วงหลังจากสงกรานต์ไปแล้วนะครับเรียกว่าจะทำให้คุณนั้นโดดเด่นนะครับในเรื่องของความมีชื่อเสียงนะครับไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ไปออกทีวีอะไรนะครับแต่ว่าในเรื่องของชื่อเสียงในการทำงานนะครับชื่อเสียงในวงการที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับโอกาสแห่งความก้าวหน้านะครับถ้าหากคุณรอลุ้นเรื่องของการโยกย้ายการเรียนการศึกษาต่อนะครับหรือว่าการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับในรอบเดือนเมษายนนี้เนี่ยจะมีจังหวะและก็มีข่าวดีเข้ามานะครับหรือใครที่ต้องการที่อยากจะในเรื่องของการเดินทางไกลอะไรแบบนี้นะครับจังหวะดวงก็ส่งผลดีไม่แพ้กันนะครับแต่ว่าในเรื่องอย่างการเงินนั้นนะครับอาจจะต้องฝากเตือนนะครับเป็นการเตือนอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าราศีสิงห์เนี่ยหลังๆมีเรื่องเสียเงินค่อนข้างจะเยอะนะครับเรื่องจุกจิกกวนใจปัญหาเรื่องของการเงิน นะครับหรือบางคนอาจจะไปวุ่นวายในเชิงของทรัพย์สินเรื่องของมรดกที่ดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูแลตรวจสอบนะครับเพราะว่าราศีสิงห์ยังเป็นราศีที่ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของคดีความหรือว่าในเรื่องของการฟ้องร้องด้วยนะครับรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยนะครับเดือนนี้อาจจะเน้นในเรื่องการทำงานไปก่อนนะครับใครอยากจะมีคู่มีแฟนก็เรียกว่าพักไปก่อนครับเดี๋ยวให้มันพ้นเดือนนี้ไปดวงดาวน่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ย้ำเตือนอีกนิดนึงนะครับสำหรับในเชิงของสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าราศีสิงห์เนี่ยพอดวงแรงๆเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเรื่องเจ็บตัวปวดเมื่อยนะครับกล้ามเนื้อเคล็ดอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ต้องดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการเล่นกีฬาหรือว่าเรื่องของการออกกำลังให้มากขึ้นครับดวงชะตาเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในราศีกันย์ ชาวราศีกันย์นะครับเป็นราศีที่ดวงเตรียมรับทรัพย์ดวงการเงินมหาอุดต้องย้ำนะครับว่าในเดือนนี้นะครับดวงดาวการเงินของราศีกันย์เนี่ยแข็งแรงมากนะครับมีพลังส่องสว่างมากในรอบปีนะครับดังนั้นโอกาสที่จะเรียกว่าเตรียมรับทรัพย์รับเงินก้อนโตนะครับการเงินจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเนี่ยจะมีเข้ามานะครับแต่ต้องย้ำก่อนนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่เรื่องของโชคลาภนะครับเป็นเรื่องของรายได้การหาเงินรายได้ประจำนะครับหรือว่าการติดต่อซื้อขายอะไรก็ตามนะครับจะส่งผลทำให้ปิดการขายได้แล้วก็มีข่าวดีในเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามานะครับแต่ว่าฝั่งรายจ่ายก็ยังมีเข้ามาอยู่ด้วยนะครับคือไม่ได้ได้อย่างเดียวนะคุณอาจจะมีเรียกว่ารายจ่ายกับคนรอบตัวเยอะญาติพี่น้องคู่ครองบุตรหลานนะครับราศีกันก็ต้องเรียกว่าวางแผนให้มันสมดุลกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเงินที่ได้มาแป๊บเดียวมันก็จะหมดไปนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของการทำงานนะครับคุณเป็นราศีที่ต้องเจอคนเยอะในช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นราศีที่บางทีเนี่ยเหมือนไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเองเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคนนู้นก็เรียกใช้คนนี้ก็เรียกหานะครับช่วงสงกรานต์อาจจะไม่ได้หยุดด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นชาวราศีกันเนี่ยต้องจัดตารางเวลาชีวิตตัวเองให้ดีๆนะครับหรือถ้าเกิดงานที่คุณทำเนี่ยมันเจอคนเยอะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเช่นต้องไปออกบูธไปงานแสดงสินค้าไปประชุมสัมมนานะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยแก้เคล็ดความแรงของดวงดาวให้น้อยลงได้นะครับในขณะที่เรื่องความรักก็ยังคงชุลมุนอยู่นะครับจริงๆดวงความรักคุณเนี่ยมีเสน่ห์นะครับแต่ว่าด้วยความที่ชีวิตเนี่ยมันอาจต้องไปโฟกัสเรื่องการทำงานเรื่องการหาเงินเยอะนะครับก็อยากจะให้เทน้ำหนักไปใน2เรื่องแรกก่อนจะดีที่สุดครับ